ทุกคน เดี๋ยวออกจากถ้ำพร้อม Lafy นะ โห <laughs> เฮ้ย อะไรนะ โอ้ว้าว โห my god เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณคือใครเหรอคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอคะ โอ้ my god สวัสดีค่ะคุณเทพธิดา หนูชื่อฮานาบิ Lafy นะคะ คุณเทพธิดา ยินดีที่รู้จักนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ Lafy เขาเป็นเทพธิดาแถวนี้เองเธอเขาเหงามากเขาเป็นเทพธิดาเขาเลยแบบเห็นได้ว่าแบบใครเป็นคนดีใครเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วก็เทพธิดาคนนี้นะบอกได้เลยว่าฮานาบิ Lafy เนี่ยเป็นเด็กที่ดีมากๆ เทพธิดาเนี่ยไม่เคยเห็นใครที่ ใสสะอาดบริสุทธิ์ขนาดนี้มาก่อนเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเทพธิดาขอดูโพยได้ไหม
ไอ้ไอ้ อยากโดนเหรอเฮ้ย
เมื่อกี้เทพธิดาทรงพิโรธนะคะทุกคน เมื่อกี้เทพธิดาทรงพิโรธนะคะ ทุกคนอย่าแบบ อย่าท้าทายอำนาจเทพธิดาเลยนะคะ ทุกคนคะ Lafy ยังเป็นห่วงทุกคนอยู่นะคะ ทุกคน ทำเสียงพี่สาวเหรอ
ฮัลโหล
อันนี้ ไม่ใช่พี่สาว
อันนี้แหละ อันนี้แหละพี่สาว ทำไม เสียงเป็นงี้อ่ะ นะ ลิงโกบิเกนโย อืม
ล้อเล่นล้อเล่น <coughs> ทุกคนคะแบบเทพธิดาแบบหน้าตาน่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ยเทพธิดาชื่ออะไรอ่ะ ใช่ไหมทุกคนว่าเทพธิดาหน้าตาน่ารักปะสำหรับพี่เราที่สุด มันเหมือนพรหมลิขิตเลยค่ะทุกคนหน้าตาน่ารักมากไม่เคยเจอใครหน้าตาน่ารักขนาดนี้มาก่อนแล้วพี่รู้สึกหัวใจเต้นค่ะทุกคน เออ แบบทดสอบที่เทพธิดาเนี่ยจะให้ เจ้า Lafy นะ จะให้ เจ้าฮานาบิ Lafy เนี่ย ไปแปรงฟันให้ทุกคนได้ดูกันนะ อีกแล้วเหรอคะ ฮานาบิ Lafy แปรงฟันใน stream กี่รอบแล้วนะ เทพธิดาคะแต่ว่าในโลกนี้ไม่มีใครแปรงฟันกันนะคะ เราเล่นค่ะเดี๋ยวหนูไปเอามา ไม่โกหกเทพธิดาไม่น่าใช่เรื่องดีนะคะทุกคนได้ค่ะคุณเทพธิดารอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฮานาบิ Lafy ไปเอาแปรงสีฟันแป๊บหนึ่งนะ ท่านเทพหายไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนคะ การที่ท่านเทพหายไปนี่แปลว่าพรข้อนั้นมันใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะ หรือว่าท่านเทพ กินแล้วชิ่งคะ กินแล้วไม่จ่ายเหรอไม่ได้นะ ท่านเทพหนีไปเล่น Overwatch อิจฉาท่านเทพจังเลยค่ะ เทพขี้โมมาก ไม่ซ่อนซอบท่านเทพอะไรเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ยคิดว่าหน้าตาน่ารักมากเหรอ ก็ใช่ <laughs> ท่านเทพหน้าตาน่ารักมากเลยค่ะทุกคนค่ะใช่ใช่ใช่ ท่านเทพบิดอ่ะท่านเทพบิดอ่ะอะไรอ่ะอะไรเนี่ยโอ้โหผ่านไปเลย